อ่ะตอนเนี้ยที่ใต้อ่ะทุเรียนก็ยังไม่ออก อะไรอ่ะ
<laughs>
แป๊บนึงค่ะ
เงาะก็ยังไม่ออกมังคุดก็ยังไม่ออกสตอเลย
โอ้ โหเด็กดำ
เออ ออนอยากกินคั่วกิ้งกระดูกหมูอ่ะที่แม่ทำอ่ะ
อืม
โอ้ยคั่วกลิ้งกว่าจะส่งไปมันก็เสียพอดี
สั่งซื้อที่ สั่งซื้อเอา
จริงเหรอฉันต้องลงไปกินใช่ไหม
ใช่ถ้าคั่วกลิ้งอ่ะ
โอ้ย สั่งไลน์แมนก็ได้หรอกไหม
เออ
กัน
เดี๋ยวพี่นาจะกินอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ย
อืม อู้ เดี๋ยวนะ
ก็
คุณแม่ใช่ไหมได้อยากกินดุกล้าดุกล้า
กินตะลิงปิงไหมกินตะลิงปิงไหม
กินอะไรนะ
เธออย่ามา ว่าฉัน
อะไร
กินตะลิงปิงไหม
อยู่กับใคร ขอ
โอ้ย
ค่ะด้วยดิ
ล็อกเลยเนี่ย
ตะลิงปิง
ได้ยินไหมยายเออตะลิงปิงไหม
ไม่ได้ยิน
อ่ะพูดใหม่กินตะลิงปิงไหมคะน่ะ
กินตะลิงปิงไหมคะ
กินจ้า
อุ้ยตายแล้ว
จ้า
กินสิจ๊ะ
เดี๋ยวน้องไปเก็บให้หลังบ้าน
เดี๋ยวน้องไปเก็บให้นะหลังบ้าน
เออโหไปเก็บเดี๋ยวนี้เลย
ขนมกวน
อุ้ย
ขนมกวน
ปาวาน้
โอ ยนาก้อยอยากกินขนมกวนบอกสิว่าน้าแอปไม่มีเวลาทำเลย
ปาวาน
นายเอฟยังไม่มีเวลาทำเลย
เอ้ย พี่ตึกบอกว่าทุกคนรีบมาตัดผมกันนะว่ะ
เออพี่ตึกก็ชวนอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ก็ฉันบอกว่า
อยากยืดผมมากแต่ไปไม่ได้
คุณแฟนคลับทั้งหลายคะมาขอความกรุณาไม่ต้องส่ง request มาไม่รับอยู่แล้ว ลำใหญ่
เออ เขาส่งยังไงอะพี่ คืออะไรอะ
ส่งมามันจะมาหน้าจอ ไงพี่ก็จะพี่ ส่งมาในเนี้ย
เออเจ๊ส่งทุเรียนมาเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ
ก็เขา
ไม่ต้องส่งแล้วทุเรียนมัน
ว่า เอาแบบไปแล้วก็ถึงได้เลยปาวานเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ใหม่นะ อ้าวปาวานออกไปแล้วเหรอ ไม่อยู่แหละ
อ้าว
อะไร
น้องมีด้วยเหรอ
มี
คุณเบนซ์น่ะคุณเบนซ์เดี๋ยวตีตายเลยคุณเบนซ์เนี่ย
พี่ พี่นุช